สวัสดีครับผม W นะฮะ คลิปนี้ผมก็จะมา unbox ของที่ผมเพิ่ง pre-order ไปเมื่อเดือนที่แล้วนะครับผม ส่วนข้างในจะเป็นอะไร งั้นเราไปรับชมพร้อมกันได้เลยนะครับผม ไปฮะ โอเค หลังจากที่เราไปหยิบอุปกรณ์มาเรียบร้อยนะฮะ ทีนี้ก็ได้เวลามา unbox กันเลยนะครับผม มาก่อนอื่นก็ปิดตรงนี้ก่อนเนาะ ปิดสักครู่นะ โอเค อีกด้านหนึ่งนะฮะโอเคครับ หลังจากที่เรากรีดข้างนอกออกหมดแล้วเนาะ เราก็จะมาเปิดกันอีกใน 3 2 1 ไปฮะ นี่ครับ อ๋อ มีแผ่นหนังสือพิมพ์ อ๋อ รองไว้ด้วยเนาะ โอเค นี่ครับโอเค ส่วนข้างในก็ไม่มีละ โอเค แล้วก็มาถึงในส่วนของห่อบับเบิ้ลเนาะ โอเค เหมือนเดิมฮะ ไปแบบรวดเร็วเลยเนาะโอเค แกะบับเบิ้ลเสร็จแล้วก็จะมีชั้นของห่ออะไรเนาะ แล้วก็มีนี่เลยครับ ของค่าย Phoenix Next จะเป็นเรื่องอะไรก็ไปแกะดูกันเลยครับผม ไปฮะ เดี๋ยว ต้องค่อยๆแกะเบาๆของเขาแพงเนาะ โอ เค แกะ จากหน้าข้างนอกออกหมดแล้วก็ ต่อไปส่วนของเกจจิ้งด้านใน จะ เหลือในอีก 3 2 1 ชึบ นะครับผม ได้มาแล้ว ครับเมื่อหนี้ที่พ่อแม่ทิ้งไว้ต้องชดใช้ด้วยการไปอยู่กับสาวมปลายที่น่ารักที่สุดในญี่ปุ่นเล่มที่2นะครับผม นะฮะ เมื่อแกะมาแล้วก็เจอกับท่านไคเดะในชุดว่ายน้ำเนาะโอ้ เรียกว่าสวยงามอยู่ ด้านข้างก็ นี่ครับ โดย เหมือนรอบนี้จะ นี่ครับก็จะเป็นส่วนของ ข้างในนะฮะว่ามีอะไรอยู่บ้างนะฮะ ครับ รอบนี้เหมือนให้มาแบบ เป็น แนวนอนเนาะ แบบนี้เลย เดี๋ยวสักครู่นะฮะ นี่ครับส่วนของเล่มหนึ่ง ก็จะ เป็นแบบนี้เนาะ เป็นแนวตั้ง เล่มสองก็ เป็นแบบ แนวนอน ก็ถือว่าแปลกใหม่ดี เนาะ โอเค นี่ครับเปรียบเทียบให้ดูเลย เดี๋ยวนะ รูปเดียวกันเหรอ อ๋อ โอเค โอเคครับต่อไปเดี๋ยวเราไป รับชมคลิป รีวิวของข้างในกัน ในคลิปต่อไปนะครับผมนะฮะโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปเลยนะฮะไปครับ